ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอน ที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปัญญา 2 อย่าง คำว่า ปัญญาในทาง ศาสนา นั่นก็หมาย ถึงว่า ความรู้ทั่ว ความรู้ทั่วถึง รู้รอบ ปรีชาอย่างรู้ถึง เหตุถึงผล ความเข้าใจที่ชัดเจน ความเข้าใจที่แยกแยะ เหตุและผล แยกดีแยกชั่ว แยกคุณแยกโทษแยก ประโยชน์ สิ่งใดเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ปัญญาเป็น ผู้แยก รู้ จัดแจงรู้จัดสรรรู้จัดการ หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้รอบใน กองสังขาร ที่มองเห็น ได้ และไม่ได้ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีความรอบรู้กองสังขารได้ ก็เรียกว่า ปัญญา และปัญญา ท่านจัดไว้สองชนิดก็คือ โลกิยปัญญา ปัญญาของ โลกียชน หรือว่าคนทั่วไป คนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ คนที่ยังมีกิเลสอยู่ ปัญญา การเรียนรู้ สภาพวิชาการทั้งหลาย ก็เรียกว่าปัญญา ปัญญาเรียนรู้ศิลปะเรียนรู้วิชาการเพื่อที่จะ มาทำมาหากิน ก็ปัญญาระดับหนึ่ง แต่ปัญญาในทางพุทธศาสนาก็ สูงขึ้นก็คือ ปัญญารู้จักอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ อะไรดีอะไรชั่วสามารถแยกแยะได้และนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ถึงแม้ว่ายังเป็นโลกียชนอยู่ ก็ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ ในการ ดำเนินชีวิต คนที่ เกิดเป็นคนแล้วเนี่ย ก็ควรจะใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ใช้ปัญญาในการเรียนรู้ใช้ในการเรียนรู้ศิลปะเพื่อที่จะไปดำเนินชีวิต อันนี้เป็นปัญญาที่ มุ่งความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต ปัญญาแยกดีแยกชั่วไม่ไปทำร้ายคนอื่นแต่ทำดีกับคนอื่น รู้จักบุญรู้จักบาป ปัญญา ของโลกียชนที่ทำกันทั่วๆไป ถ้าในทางพุทธศาสนาก็คือ รู้จักศีลรู้จักทานรู้จักภาวนา ปัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือโลกุตระปัญญา ปัญญาระดับนี้เป็นปัญญาของ พระอริยบุคคล ซึ่งเป็นปัญญา ขั้นสูง ต้องผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้เป็นพระอริยบุคคล แล้วเข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วปัญญาระดับนี้ อาตมาภาพก็นำปัญญาทั้งสองอย่าง มาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และจะได้ใช้ปัญญาไปในการดำเนินชีวิต ทำชีวิตของเราให้อยู่ดีมีสุขในปัจจุบัน ผลในอนาคตก็คือ ปัญญา ก็จะทำให้เราได้ไปสู่ ภพภูมิที่ดีต่อไปได้นั่นเอง เมื่อ เราทำตามคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเรื่องของทานในเรื่องของศีลในเรื่องของการเจริญภาวนา ก็จะยกตัวยกตนของเราให้ สูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ตามความต้องการตามความปรารถนาของเรา อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นแนวทางในการ <coughs> ใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตเจริญพร